แม่ แกล้งปะเนี่ย
อ้าวรู้ทันแล้วเหรอ
โอ้โห ทำไมจะไม่รู้ ก็เวลาหนูหยุดอยู่บ้านทีไรอ่ะแม่ก็ชอบมาแกล้งถูพื้นเสียงดังตลอดเลยอ่ะ
ก็ดูสิตอนเนี้ย ห้องแกรกอย่างกำลังหนู อย่างนี้ผู้หญิงที่ไหนก็จะมาอยู่กับแก
โอ้โหก็หนูไม่มีเวลานี่แม่นานทีจะหยุดสักทีแล้วพอหยุดทีไร แม่ก็มาจะทำเสียงดังรบกวนตลอดเลยเนี่ย
แม่ก็ไม่ได้แกล้งนะแม่จะมาทำความสะอาดให้ พอดีเห็นแกนอนอยู่ก็เลยอดใจไม่ได้
โอ้โหพอเลยแม่ พอเลยไม่ต้องทำเลย ผมมาจ้างพี่สายมาทำแล้ว เอ้ยแต่เดี๋ยวนะ นี่เอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แม่แบบเอาชุดพี่สายมาใส่แล้วใช่ไหมเนี่ย โหแม่ชุดดีๆก็มีตั้งเยอะทำไมไม่ใส่
ทำไมอ่ะ ชุดยูนิฟอร์มสมัยเนี้ย เขาสวยออก สมัยที่แม่เป็นแม่บ้านโรงแรมอ่ะไม่เห็นสวยแบบนี้เลยแม่ก็เลยหยิบมาใส่
โห แม่แต่แม่ไม่ได้ทำมาตั้งหลายปีแล้วนะ แล้วดูเนี่ยหนูก็ตั้งใจทำงานเนี่ยเก็บตังค์เพื่อให้แม่ได้พักจะไม่ต้องทำจะไม่ต้องเหนื่อย แม่วางลงเลย นี่มานั่งนี่นั่งดูทีวีด้วยกันเดี๋ยวเปิดให้ดู
ไม่เอา ห้องก็เล็กแค่เนี้ย จะไปจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดทำไม เสียชื่อแม่บ้านคนนี้หมด
โหแม่ ก็ไม่อยากให้แม่เหนื่อยไง
ไปดีกว่า แกนอนพักไปเถอะเดี๋ยวแม่ไปทำความสะอาดเอง
ทำไมแม่ดื้อจังอะ
ก็ดื้อเหมือนที่แกดื้อกับแม่ตอนนี้แหละ
เอ้า
เออ แล้วนี่วันหยุด แกไม่คิดจะไปหาสาวๆบ้างเหรอ
ใครดูแลหนูไม่ได้เหมือนแม่หนูก็ไม่เอาหรอก
แหนจริงหรือ ฉันจะคอยดู
เออแม่ จริงๆแล้วอ่ะ แม่ไม่ต้องมาคอยทำความสะอาดให้หนูก็ได้นะ หนูโตเป็นควายแล้ว
ต่อให้แกโตยังไง แม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีเพราะแกยังไม่มีเมีย ยิ่งทำให้แม่เป็นห่วงใหญ่
โอ้แม่
แกก็รีบหาซะสิ
ก็ถ้ามันหาง่ายขนาดนั้นน่ะ หนูก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วมั้งแม่โอ้ ไม่เอาไม่มีดีกว่า
โอ้ย แล้วเมื่อไหร่แกจะมีเมียให้ฉันฮะ
ไม่มีหรอกไม่เอาไม่มี
แม่ก็ไม่มีหลานนะสิ
โอ้ย
โอ้ย ไอ้ลูกคนนี้
I'm dressing to the nines. You know I like to shine. I like to leave an impression. I like to set a vibe. Got one thing on my mind. Just trying to live my life. Going out, gonna have a good time. That's right, I set the vibe.
Oops. Who's that? เราบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านไง Hey Matt ดีเนอะเมื่อไหร่คุณพี่หนุ่มเขาจะกลับมา เขาให้ฉันมาหาที่ห้องเนี่ย
คุณหนุ่มไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าจะกลับเวลาไหน
นัดให้มาหาที่ห้องแล้วก็ดันไม่อยู่ และนี่ให้ไปอยู่กับเมดแต่งตัวเก่าๆโทรมๆสองคน You I do not understand. และนี่จะยืนมองอีกนานไหมคะ นู่นค่ะ ไปเก็บรองเท้าฉันให้เข้าที่ค่ะ ไม่รู้เรื่องเราซะเลย
ค่ะ
และนี่แฟนของเจ้าของห้องมาถึงขนาดนี้ไม่คิดจะเอาน้ำมาต้อนรับหน่อยเลยเหรอ
รอเดี๋ยวนะคะ
นี่ต้องให้บอกทุกอย่างเลยไหมจ๊ะ เป็นแม่บ้านอ่ะ ก็ทำให้มันเรียบร้อยหน่อยหน้าท่งหน้าที่
นี่ค่ะ
Thank you. Fresh better. ฮัลโหลเบฟ เขานั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมาคะ แล้วก็ไม่บอกก่อนเลยนะว่าจะไม่อยู่บ้านอ่ะ
อ๋อ ขอโทษทีนะ ตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าจะมาถึงพอดีอ่ะ เดี๋ยวเบฟนั่งรอไปก่อนนะคะ
เนี่ย แล้วก็ให้เขานั่งรออยู่กับแม่บ้านแต่งตัวเก่าๆโทรมๆอยู่สองคน เทียน่าไม่โอเคเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะเบฟ แม่บ้านเหรอคะ เอ้ยแต่เขาเลิกจ้างแม่บ้านไปนานแล้วนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงคิดว่า เบฟเจอแม่เขาอะ เอ้ยแต่นี่แม่เขาก็เสียไปได้ปีกว่าแล้ว
อะไรนะคะ เลิกจ้างแม่บ้านนานแล้วเหรอ เราที่เทียน่าเห็นคืออะไรนะ
นั่นน่ะดิเบฟแกล้งเขาปะเนี่ย เอ้ยไม่ต้องแกล้งหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรีบกลับเลย เฮ้ย ฮัลโหล เทีย เงียบทำไมอ่ะ โหลโหล ยังอยู่ปะเนี่ยคะเดี๋ยวกลับแล้วค่ะไม่ต้องงอนโหล
Oh my god ยังไม่ตายอันนี้ไม่ใช่แม่เขาหรอกเป็นแม่บ้าน ไม่เมื่อกี้แม่เขาไม่ใช่แม่บ้าน มึงแม่เขาตุยเย่แล้วเขาบอกว่าตุยเย่แล้ว ไม่มึง ฉันไม่ถูกแล้วจ้า
ไม่รอหนุ่มก่อนเหรอจ๊ะ
โอ้ยอ่านแล้วอ่านแล้วเด้อขอบอกแล้วเด้อขอไปแล้วนะ แรงค่ะคุณแม่
อีกแล้วนะแม่ สงสัยผมคงเป็นโสดตลอดชีวิตแน่ๆเลยเนี่ย แต่ก็ขอบคุณนะครับที่ยังคอยเป็นห่วงผมอยู่ตลอดอะ